เอาละครับ สวัสดีวัยรุ่นชาว RoV กันทุกๆคนและทุกๆท่านนะครับ ผมวันนี้นะครับอยู่กับ Van Helsing นะครับผม มากับเซตไอเทมสายป่วนสายกวนส้นตีนนะครับผม เราจะลองเอาแวนเนี่ยมาเล่นเซตนี้กันนะครับ แวนด้วยนะครับ ฝั่งนู้นน่าเป็นแวนสายแบบ damage จ๋าเลยนะครับ คงไม่มีใครเล่นตามกูแน่นอนนะครับผม วัดกันเลยนะครับว่าใครมันเจ๋งกว่ากัน สาย damage จ๋ากับสายกวนส้นตีนเนี่ย เกมนี้นะครับ ผมบอกเลยมันต้องพึ่งจิตวิทยานะครับผม เนี่ยตันแม่งไปก่อนเลย <laughs> ยิงเข้าไปเพื่อนยิงเข้าไปเฮ้ย แวนแม่ง อ้าวแตก อย่างนี้แวนแตก อย่างนี้แวนแตกครับผม ปุ๊มาแล้วมาแล้ว มาแล้ว <laughs> flicker เอาเลย แล้วออกไปรองเท้าตีไวก่อนนะครับ ใจเย็น เกินไปจริงว่ะมึงเนี่ย ฮะฮะวัดว่าววัดว่าว ต่อไปออกเป็นอากอนี่นะครับ ไปเติมเลือดก่อนดีกว่า เลือดน้อยไม่ค่อยไว้ใจเท่าไหร่เลย แวนสายนี้ก็ไม่ได้จะแรงมากหรอกนะครับเน้นกวนส้นตีนเป็นหลัก โอ้ยโอ้โหแม่งยิงเว้ยเฮ้ย เฮ้ยอย่าทำร้ายเพื่อนกูโอ้โหแม่งเยอะว่ะแม่งเยอะว่ะทุกคน แม่งเยอะจัดข้างบนเนี่ย แม่งซูมมาแล้วแม่งซูมมาแล้ว อะไรมึงมาทำอะไรกันตรงปากกูเยอะแยะวะเนี่ย อุ้ย what the fuck what the fuck what the fuck สวย เอามัน ไอ้สัตว์เอ้ย ไอ้เหี้ยนี่มันจะซูมผม ถอยก่อน ผมถอยก่อน เอามันดิเพื่อน เอามันให้ตาย เอามันให้ตาย นิดเดียว ตาย
Has been defeated.
สุดสวย สำหรับแวนนะครับ แนะนำนะครับ ถ้าเกิดเลือด เหลือน้อยกว่าครึ่งหลอดแล้วเนี่ย คุณรีบกลับเลยนะครับ อย่ายืนต่อเด็ดขาดนะครับผม ตายแบบไม่รู้ตัวได้นะครับ <laughs> เป็นตัวแบบเซอร์ไพรส์ตัวรับตีนอยู่แล้วนะครับแวนเนี่ย ดักเลยสัตว์ อุ้ยเยอะเว้ยถอยก่อนแหละ โบ๊ะบะโบ๊ะบะแน่พวกมึงโบ๊ะบะแน่พวกมึงโบ๊ะบะแน่พวกมึงโบ๊ะบะโบ๊ะบะจังหวะนี้ต้องโบ๊ะบะโบ๊ะบะไอ้สัตว์โบ๊ะบะไปเลยโบ๊ะบะไปเลยโบ๊ะบะไปเลย สัตว์ เพื่อนกูมาพอดีเนี่ยไปดิกูด วางฟอร์เรนครับผม ยืนเหยียบแถบแม่งด้วย แถบตรงนี้หายไปยังวะ หายไปแล้วนะ เพื่อนบอกทำไมมึงไม่ช่วยกูตีป้อมชิบหายแล้ว โบ๊ะบะไอสัตว์มาเอามาดิ เอามาดิเฮ้ย อีฟอร์เรน ผมบอกครับ <laughs> ให้รีบกลับบ้านนะครับ ว่าเมื่อกี้แม่งไม่ เหมือนจะได้ป้อมนะก็เลยแบบไม่กลับ เฮ้ยโอ้โหใช้ได้ใช้ได้โอ้โหไอ้เหี้ยนั่นมันก็ยิงป้อมฟรีเลยแตก ป้อมแตกนะครับ แตกปะวะแตกจนได้ เอามันดิ
Has been
อ้าวเฮ้ยมึงเดินมาอย่างงี้เสร็จเสร็จ
Your tower has been destroyed. Double kill.
แทงเราค่อนข้างที่จะดีเลยนะครับ เอาเรื่องอะเราได้อัลโกนี่แล้วครับต่อไปเราเอาเป็นฟอตตี้ครับผม จัดการเลยครับเฮ้ยอ้าวงี้เสร็จงี้เสร็จแน่นอน สวย โป้งเข้าให้
Defeated an enemy.
ตายแบบงงๆ เอาเวลามึงอะสวย เฮ้ยอย่าตีอย่าตี เพื่อนกูแตกขอโทษเพื่อน เอามันดิ ใจเย็นถอยก่อน เอาดิ เข้ามาเข้ามาดิมึงเข้ามาดิมึงอะ กูไปแล้ว กูไปแล้วซูมเหรอโอ้โห เฉียดไปหน่อยนึง มาไม่ถึง แตก
Onslaught.
ฟอตตี้มันค่อนข้างที่จะแพงนะครับเดี๋ยว ขอป่าตวง อันตินะครับผมอันติเราคูดาวไวอยู่แล้วนะครับ20 กว่าวิ
Your team has destroyed a tower.
late game นี่ผมบอกเลย12 วิเท่านั้นนะครับ มีบูนี่ก็ค่อนข้างที่จะช่วยได้ดี ตียัดหน้าแม่งเลย
An ally has been
เฮ้ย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 อารามอารามอารามเดินมานี้เดินมานี้ เดินมานี้ เดินมาทางนี้ <laughs> เฮ้ยใครวะใครวะ มึงเฟี้ยวเหรอมาเลนมึงเฟี้ยวเหรอมึงเฟี้ยวเหรอ <laughs> ฟาเลนทำเฟี้ยวเหรอเฮ้ยอ้าวอ้าวรู้เรื่องครับ ตันมัน ล่ากูล่าเลยสัตว์มามามา มาเข้ามาเข้ามาสัตว์ โอ้โหแม่ง รอแทงกูฮะดักตบแทงกูด้วย นะแวน เกินไปวะ เฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นแม่งมาแบบพร้อมอะไอ้เหี้ยเนี่ย กูดูรู้เลย นี่มากับเพื่อนมึงด้วยไอ้สัตว์ อะไรล่ะเข้ามาก็ ไอ้สัตว์รู้เรื่องไม่แตกนะกูบอกเลยไม่ได้แตกง่ายๆหรอกนะ ไอ้สัส เราได้ฟอตตี้แล้วครับต่อไปเราออกเป็น มงกุฎนะครับ เดี๋ยวก่อนกูไม่ออกมงกุฎแล้วออกไอ้นี่ก่อนเลย ออกฟอสเคปก่อนดีกว่า
Legendary.
เพื่อความแบบทวีคูณความกวนส้นตีนนิดนึง ส่วน rune ที่เอามาเป็น rune เจาะเกาะนะครับ
Enemy
เฮ้ยบนข้างบน เดี๋ยวแม่งเอาแน่แม่งเอาจริงว่ะแม่งเอาจริงเฮ้ยเพื่อนกูอย่าเพิ่งแตกอย่าเพิ่งรีบแตกโอ้โหไปแล้วกู <laughs> มึงเข้ามาไอ้สัตว์มึงเข้ามามึงเข้ามาแตกข้างในเนี่ยแตกข้างในเนี่ยแตกข้างในเนี่ยแตกกันข้างในเนี่ยแตกกันข้างในเนี่ยพวกมึงอะ สัตว์ ฮะวัดเอากับป้อมอะไอ้สัตว์ ดึงมันเข้ามา แตก
An enemy has been defeated.
เรามาตีมังกรกันดีกว่า ถือว่าจะมีตัวมาเสือกนะครับ รู้สึกฟอร์เรนนี่มันจะมา ตัวเราไม่ค่อยจะแรงเท่าไหร่หรอกครับ ชิบหายแล้วกูเจอเหยื่อกูเจอเหยื่อกูเจอเหยื่อแล้วโบ๊ะบะเข้าให้โอ้โหไม่โดนไอ้สัตว์ ยิงมันเพื่อนมันต้องอย่างนั้นแหละมันต้องอย่างนั้นแหละ เอาให้สุดเอาให้สุด เอาให้สุดไอ้ตัวนี้ตัว อะไรอะไรอะไร เก็บดอกไหวเปล่ามึงอะ <laughs> เดินเก็บดอกไม่ได้จะติดฟอตตี้แล้ว
Your team has destroyed a tower.
รออีกหน่อยเถอะมึง
An enemy
เข้ามา เลือดน้อยเดี๋ยวใจเย็นนะครับ เอาเลือดน้อยจะไม่สู้เด็ดขาดนะครับ กลับไปรีอย่างแน่นอน 100% ตอนนี้เราได้ฟอสเคปแล้วนะครับผมต่อไปเราออกเป็นมงกุฎนะครับ เร่ง damage สักนิดหนึ่ง มุ่งกูมุ่งหาแต่มึง มุ่งหาแต่มึงมุ่งหาแต่มึงติดไปดิ <laughs> เดินไม่ออกสิมึงเดินไม่ออกสิมึงเดินไม่ออกสิมึง โทษทีเพื่อนโอ้โห กูไอ้สัตว์เอ้ยกูเดินฟอร์เรนเนี่ย ฝั่งเราค่อนข้างที่จะได้เปรียบนะครับเพราะว่าฝั่งเรามี carry ถึง2ตัว น่าโดนมากน่าโดนมากเลยสัตว์ เราต้องระวังฟอร์เรนเลยนะครับ ยังจ้องจะเอาเราเนี่ย เจอแล้วเจอแล้วเฮ้ย แอรามแอรามมึงโดนแน่ไอ้สัตว์ แอรามเหรอแอรามเหรอ อุ้ยเหี้ยไปโดนเหี้ยอะไรวะน่ะ แตกซะมึง แตกซะมึงฟอร์เรนครับ ลองไปช่วยกลางต้องไปช่วยกลาง เฮ้ยยิงใส่แวนดิ เดี๋ยว อันตรายโคตรอันตรายโคตร ระวังให้ดีเลยฟอร์เรนเนี่ยฟอร์เรนเนี่ยตัวอันตรายเลยมันเอาผมแน่มันเอาผมแน่ครับ
Your team has
โอ้โหมึงเดินมาอย่างงี้สัตว์ <laughs> เหี้ยใจเย็นดิ
Ally has been
ฟอร์เรนนะครับระวังให้ดีเลยนะครับกูดันกลางเลยไอ้สัตว์ฟอร์เรนมึงไม่จ้องใครเลยมึงเอาแต่กูอย่างเดียวเลย
An ally has been defeated.
มันไปไหนวะ นี่ไงล่ะไอ้สัตว์ เอาไงล่ะเฮีย ต่อไปเราต้องเดินกับแท้งแล้วนะครับ <coughs> จะอยู่ติดตูดแม่งเลย ใครตัวหนาๆเนี่ยขอไปอยู่ด้วยคน เอามันดิ มึงยังไงไอสัตว์ฟอร์เรนไอ้เหี้ยฟอร์เรนเอามันดิฟอร์เรน แม่งจะฆ่ากู อันตรายครับตัวเราดิแม่ง เฮ้ย เรียบร้อยสัตว์ เฮ้ย
Shut down.
ใจเย็นเลยครับถอยก่อนครับถอยก่อนครับ ถอยเลยครับ ถอยไหว สวย เกมแม่งตึงสัตว์ครับทุกคนตอนนี้ โคตรจะตรึงเจอฟอร์เรนลำครับเรียบร้อยล่วงสอง เอากันแล้วจังหวะนี้เอากันแล้ว สวยแล้ว แตกไปซะมึงสัตว์ ตอนนี้เราก็เสียแท้งนะครับ มันต้องยิงนะครับจังหวะเมื่อกี้ให้ได้สักตัวก่อน ให้ได้สักตัวเถอะอะไรเงี้ย
An ally has been defeated.
เราน่าจะแตกครับ เรียบร้อย ต่อไปเราออกเป็นนี่เฮียวกะนะครับผม เฮ้ยทีมเราเริ่มมาว่ะทีมเราเริ่มมาว่ะตอนนี้ไปเลยครับเดินไอ้เหี้ย เดินให้ไวเลยสัตว์ มึงไม่ต้องไปไหนละมึงจะไปไหน เดินไม่ออกเดินไม่ออกมึง สวย ตีป้อมแม่งเลยสัตว์ ใครเกิดใครเกิดสานิตให้มันเข้ามาไอ้สัตว์ ให้มันเข้ามา เฮ้ยตอนนี้เขาจะกำลังจะเกิดกันหมดนะครับถอยก็ได้นะครับ ถอยเถอะ เฮ้ยแต่เรา ดูว่า ผู้มีความสามารถถึง2ตัวด้วยกัน เฮ้ยยกสักตัวเถอะยกสักตัวเถอะ เรียบร้อยไอ้สัตว์ มามึงเข้ามามึงเข้ามาฟาเรนมึงเข้ามาเก๋าเก๋าเหรอเก๋าเหรอไอ้สัตว์ <laughs> จบบ้านมึงแล้ว ไอ้เหี้ย อ่ะโอเคครับก็จบไปกันแล้วนะครับสำหรับแวร์สายกวนส้นตีนนะครับผมแม่งก็เกือบไม่รอดเหมือนกันนะครับเกมแม่งโคตรตึงเลยเฮีย อ่ะก็ไม่มีอะไรมากครับก็สำหรับแวร์นะครับก็จะประมาณนี้นะครับสามารถเอาไปทดลองเล่นกันสนุกสนุกได้นะครับผมโอเคครับถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผม